ถ้าเกิดวันหนึ่งตื่นเช้ามาแล้วแบบว่าปรากฏว่าปรีชามองเห็นเนี่ยปรีชาอยากเห็นอะไรเป็นอย่างแรก
ก็ แสง ผมอยากเห็นแสงมากกว่า เห็นแสง แบบว่าเรามองไปแล้วอันนี้ กลางวันแล้วเว้ย อันนี้เช้าละ อันนี้6 โมง 7 โมงกว่าแล้วอันนี้ผมชอบครับ เพราะเราจะได้รู้ว่าอันนี้สว่างแล้วเว้ย เราจะได้ตื่นเช้าๆประมาณนั้นนะ
อยากจะเห็น สิ่งที่เป็นธรรมชาติจะเห็นดอกไม้เห็น อะไรต่างๆที่มันแบบ หลากหลายสีครับบางครั้งมีคนอธิบายให้แต่จินตนาการเองก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันครับว่าสีนี้มันเป็นยังไงอะไรยังไงครับผม
เสียงที่แซนชอบที่สุดคือเสียงอะไรล่ะครับ
พวกลมพัดครับ เพราะมันเย็นดีครับ พวกเสียงฟ้าเสียงฝนนี่โอ้ชุ่มฉ่ำก็เย็นเหมือนกันแหละครับ ชอบเสียงนกชอบเสียงนกที่สุดครับ
โชคดีที่ตาไม่เห็น โชคดีที่ เราได้ใช้ใจเรียนรู้มากกว่าใช้ เรียนรู้ด้วยตา เพราะฉะนั้นจะมีเวลาที่นั่งคุยกับตัวเองได้เยอะ ถึงแม้ว่าบางก้าวที่เราก้าวไป ผิด แต่มันลงมือทำไปแล้วไง เมื่อผิดแล้วเราไปแก้อะไรไม่ได้ แต่ว่าก้าวต่อไปเนี่ยมันทำให้เราจำว่าไอ้ก้าวเมื่อวานนี้เราผิดก้าวต่อไปจะก้าวยังไงต่อ มันตรงนั้นมากกว่าที่ เมื่อความโชคดีที่เรามองไม่เห็นทำให้เราได้คุยกับตัวเองมากขึ้น ได้ฟังเสียงตัวเองเยอะขึ้น เมื่อมีอะไรแย่ๆเข้ามา หรือมีอะไรร้ายๆเกิดขึ้นบนแผ่นดินนี้หรือบนชีวิตเรา มันหมายถึงบททดสอบที่เราจะผ่านไปอย่างไงมากกว่า โลกเบี้ยวๆใบนี้มันก็เหมือนห้องสมุดหรือเหมือนสนามสอบ มันจะมี ข้อสอบให้เราทำอยู่เรื่อยๆ ทั้งข้อสอบเล็ก และข้อสอบใหญ่ ถ้าสอบผ่าน แสดงว่าเราแกร่งพอ แต่ถ้าสอบไม่ผ่าน คุณก็ต้องไปอ่านหนังสือใหม่ มองทุกอย่างเป็นการเรียนรู้ชีวิตก็ไม่แย่ไม่ยาก มองว่าเราตื่นมาจนเราหลับคือการเรียนรู้ ทุกอย่างคือการเรียนรู้ชีวิตก็จะไม่หนักไม่ซีเรียสเพราะเราจะพร้อมที่จะเรียนรู้ แต่ถ้ามองว่า ตั้งแต่เราลืมตาตื่นคือการใช้ชีวิต ตั้งแต่เราลืมตาตื่นคือการดิ้นรนที่ต้องหาความ นิยมหรือหาความ ใหญ่โตให้ตัวเอง ชีวิตจะหนักตั้งแต่เราเริ่มลืมตาตื่นเลย แต่ถ้าเรามองว่าทุกอย่างคือการเรียนรู้เราจะอยากรู้ตั้งแต่เริ่มตื่นจนเรานอนหลับ เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรแย่บนโลกใบนี้ ไม่มี
ผมก็มีประสบการณ์ชีวิตในเรื่องของครอบครัวแตกแยกนะ ผมเห็นความงามของความแตกแยกนี่งดงามนะถ้าเรายอมรับมา ยอมรับในภาวะนั้นนะตอนที่ผมเขียนสังคโลกผมเขียนว่าเมื่อก่อนมันสมบูรณ์มากถ้วยชามเนี่ยแต่พอมันแตกมันก็ยังมี รูปร่างที่แตกสวยงามมากรูปทรงใหม่ มันเป็นกฎอนิจจังทำให้เรารู้สึกเข้าใจ เข้าใจ ปรัชญาพุทธศาสนาได้ดีแล้วเวลาไปเที่ยวไหนไป อะไรเราทำความเข้าใจเราเห็นน้ำมันไหล วน เจอโขดหินวนหน่อยๆแล้วก็ม้วนตัวไปธรรมชาติมันมีบอกมันว่า ความปั่นป่วนตรงนี้มันมีภาวะหนึ่งเดี๋ยวมันก็ผ่อนคลายก็หายไปตามกระแส ถ้าครอบครัวเรา สลายเราเอาไม่อยู่ เรามีความทุกข์ตั้งนานแต่ถ้าเราเห็นความงามของความทุกข์นั้นเราเห็นความงามของกฎอนิจจังเราจะเห็นความงามของชีวิตเราว่าเรามีประสบการณ์นะประสบการณ์นี้มันลึกมากมันซึ้งมากมันเห็นมันแบบเหมือนกับ มองในแง่ดียากมากที่เราจะทำมันเป็นเหตุบังเอิญมากกว่าและมีช่วงหนึ่งที่หลายคนว่าไม่เขาบอกว่าตอนนั้นโลกจะแตกผมว่า ผมว่าผมน่าจะโชคดีนะขอให้มีจังหวะที่ โลกแตกเนี่ยมันแตกตรงนั้นตรงนี้แล้วผมมีโอกาสได้เห็นได้สื่อได้จักดูตรงนั้นดีกันเพราะว่า ไม่รู้กี่ล้านล้านปีเนี่ยทำไมโลกมันรวมตัวกันได้แต่มันแตกในภาวะที่เรามีชีวิตอยู่ทำไมมันโชคดีอย่างนี้
ถ้าเรากลับย้อนไปดูธรรมชาติแล้วเราอยู่กับธรรมชาติแล้วมันมีความสุข มีความสุขอย่างที่พี่เป็น เราทำไมไม่อนุรักษ์เราทำไมไม่คิดที่จะ ให้มันอยู่อย่างนั้นแล้วเราก็อยู่กับมันอย่างยั่งยืนแล้วโลกเราก็จะได้อยู่ได้อีกนาน พี่ก็เลยกลับมาที่อยากจะอนุรักษ์ คือไม่ได้อนุรักษ์แบบ ยกมือขึ้นต่อต้านใครนะก็คือ ปลูกป่าสร้างธรรมชาติแล้วก็ให้ทุกคนที่เข้ามาอยู่กับพี่เรียนรู้กับพี่เนี่ย ว่าธรรมชาติมีความจำเป็นนะ ฮะ ก็ดีที่ว่ามีพี่น้องต่างชาติมีอะไรต่างๆเข้ามาร่วม มารับรู้ซึ่งเขาเป็นประเทศที่เจริญ กว่าเราไปประมาณ100-200 ปีแหละเขานำหน้าเราไปอะ แต่ปรากฏว่าเขาโหยหาในสิ่งนี้ เขาบอกว่าเขากำลังบอกเราว่าที่เราเดินตามเขาน่ะมันผิดนะ ที่เราบอกว่า ทำอะไรที่ตามเขาน่ะตามฝรั่งเนี่ย มันผิดนะ รุ่นใหม่เขาหันมาสู่สิ่งนี้หมดแล้ว ทั้งที่ประเทศเรา มันกำลังจะล่มสลายถ้าเรายังเดินตามเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความคิดของพี่ทำไมถึงได้กลับมาอยู่แบบนี้
ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ หรือจะเป็นความ งดงามทางจิตใจของคนผมว่ามันยังหลงเหลืออยู่บ้าง เป็นบางที่บางแห่ง ถึงแม้โลกใบนี้มันผมว่ามันมีแต่แบบ การแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมาย ความงดงามมันเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ คุณจำได้ตอนที่น้ำท่วม แล้วคนมาช่วยกัน เห็นภาพพวกนั้นแล้วผมว่ามันยังโลกใบนี้มันยังมีความรักหลงเหลืออยู่เยอะแยะ แล้วก็ธรรมชาติพวกนี้ ที่คุณเห็นอยู่ข้างหลัง ถ้าเราเคารพเขา เขาก็จะให้สิ่งที่งดงามให้กับคุณ
ยังสวยอยู่เหมือนเดิมครับโลกใบนี้มันยังสวยครับ ต่อให้ยังไงมันก็ยังจะสวยงามอยู่ครับ
ผมเชื่อว่าโลกใบนี้สวยงาม เชื่อมากๆด้วยประสบการณ์ที่ไปหลายๆที่ มันยังมีคนกลุ่มหนึ่ง ที่รัก ความสงบ รักสันติ รักเสียงเพลง รักความบันเทิง เยอะมาก จากประสบการณ์ซึ่งเร็วๆนี้เองเร็วๆนี้ ซึ่งไปในประเทศที่เราตัวผมเองผมรู้สึกว่าประเทศนี้ ไม่น่าไปแต่ผมไปมาแล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันยังมีคนกลุ่มนี้อยู่ เขาได้ยินเพลงของเราซึ่งเป็นเพลงไทย เพลงไทยครับ เขา happy มาก เพลงกอดเนี่ยแค่เราบอกกอดกันหน่อยได้ไหมทุกคนรู้ได้ยังไงว่า มันคือคำว่ากอดกันหน่อยได้ไหมทุกคนกอดกันหมดเลย ผมไปเกาหลีมาไปแกซันเบอรี่มาไป ญี่ปุ่นไปสิงคโปร์ไปมาหลายๆที่เพลงกอดนี่เป็นเพลงที่แบบ ผมเห็นทุกคนกอดกันอ่ะผมเชื่อเลยว่าในมุมของคนกลุ่มนี้ มีอีกเยอะมาก เยอะมาก ผมว่าอาจจะเยอะกว่า ในกลุ่มที่ทำลายคิดทำลาย วัฒนธรรมทำลายในสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าทำในสิ่งที่ไม่ดีที่มันเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ด้วยซ้ำไป ครับ
หลาย ๆ ครั้งนะเราเจอเรื่องราวเกี่ยวกับความรุนแรง ความ ไม่ยุติธรรมในสังคมเยอะมากและมันทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะ คนดีคนดีจะมีที่ยืนไหม แต่ว่า ต้องยอมรับว่ามันก็จะมีเหมือนเป็นประกายเล็กๆอ่ะมันจะต้องมีในที่ที่มีแต่คนไม่ดี มันก็จะมีคนดี คือทุกอย่างนั้นเชื่อว่ามีข้อยกเว้นค่ะ และการที่เราเชื่อและเราพยายามทำตัวเอง ให้เป็นหนึ่งคนที่ทำให้โลก มันสวยมันดี ก็เป็นความรู้สึกที่ดี เป็นความคิดที่ดี ค่ะ
ในความชั่วก็มีความดีอยู่ แบบชั่วสุดขีดเลยนะ คนที่ชั่วสุดขีดเนี่ย ก็ยังมีความดีอยู่
ให้เราคิดว่าถึงแม้ว่าหลาย ๆ อย่างมันจะไม่ดี ความดีมันก็มีอยู่แค่มันไม่ได้ถูกพูดออกมาแค่นั้นเองนะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็น ดูข่าวการเมืองข่าวอะไรไม่รู้เห็นแต่สิ่งแย่ๆ แต่ให้รู้ไว้เสมอว่ายังไงสิ่งที่ดีมัน ก็ยังต้องยังอยู่ใช่ไหมครับต้องเชื่อว่ามันยังมีอยู่ ใช่ไหมครับ
มันมนุษย์เรามันข่าวดีไม่ถือว่าเป็นข่าวไงจริงๆแล้วข่าวดีมันมีอยู่ทุกวัน เราไม่ได้ยินเองเราไม่ได้ฟังเอง เราลืมมองไปไงว่าแม่งพระอาทิตย์ยังอยู่ คุณหายใจนี่คือสิ่งที่โอเคแล้วไงผมถึงบอกว่าคุณมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยสิ่งใหญ่โตมโหฬารเนี่ยมาจากสิ่งเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณ enjoy กับสิ่งเล็กๆน้อยๆแม้กระทั่งคนไม่มีมองว่ามันไม่ใช่ค่าไม่มีค่าเนี่ย ผมว่าไม่จริงอ่ะมันมีค่าเสมอมันอยู่ที่เรามองเราให้ค่าเขาขนาดไหน
ผมคิดว่าทุกๆองค์ประกอบของสังคมเนี่ยมันจะมีส่วนที่มันเป็นส่วนที่ดี เหมือนเราเจอ แค่ดอกไม้ดอกเดียวนะฮะ ในลานกว้างๆแห้งแล้งเนี่ยมันก็ยังพบว่าเนี่ยมันคือความสวยงาม มันเป็นเอกภาพที่มีความสวยงามในตัวของมัน เด็กๆก็เหมือนกันเวลาคุณไปดูเด็กๆเล่นกันหรือว่าให้ของแก่กัน หรือว่า ความรักที่พ่อแม่มีให้แก่ลูกนี่แหละมันคือความสวยงามที่เป็นความสวยงามของมนุษย์ ที่ เรายังคงเห็นได้เสมอผมเชื่อว่ามันยังมีอยู่เสมอ
เราเชื่อว่าแต่ละอย่างมันอาจจะไม่ได้ดีหรือดี เสมอไป เช่นถ้าเกิดว่า ถ้าเราอยู่ในที่ที่มันหนาวมากอุณหภูมิ-40 องศาเซลเซียสเนี่ย แล้วมีคนยื่นน้ำเย็นมาให้เราอ่ะ ไอ้บ้าหนาวจะตายอยู่แล้วอ่ะน้ำเย็นมันก็ไม่ดีใช่ป่ะในสถานการณ์นั้นแต่ถ้าเราอยู่ในกรุงเทพแบบนี้โหร้อนร้อนมากเลยเพิ่งลงรถเมล์มาอย่างร้อนเลยคนยื่นน้ำเย็นให้โอ้โหแทบอยากจะลงไปกราบโอ้ยขอบคุณมากชุ่มใจชื่นใจมาก มันอยู่ที่ว่าไอ้สิ่งนั้นมันอยู่ในสถานการณ์ไหนอะไรยังไงด้วยอ่ะเรามักจะมองหาอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเกิดถามว่า ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่ออะไรเราว่าเรามีเพลงสองเพลงที่เป็นเพลง ประจำใจเนอะเพลงหนึ่งก็คือเพลงอื่นๆอีกมากมาย เพลงอื่นๆอีกมากมายเนี่ยมันพูดถึง การที่เราไปเจอผลผลหนึ่ง อย่าเพิ่งไปรีบตัดสินผลนั้นน่ะเพราะผลนั้นน่ะมันมาจากเหตุที่เราอาจจะคิดไม่ถึงอีกมากมายเช่นถ้าเขาเป็นคนเลวที่เลวนั้นจากใครคำตอบมีไว้ต่อไปก็คนอื่นหากเลวเพราะแสนเข็ญ หยาบช้าเพราะขมขื่น เหตุนำนั้นพันหมื่นอื่นๆอีกมากมายเด็กหนีไม่ยอมเรียนโดดเรียนเพราะเหตุใดลองตอบกันไหมเด็กไปเพราะใจเบ่งแม่ให้ไปขายของครูสอนไม่ดีเองเด็กรักเป็นนักเลงอื่นๆอีกมากมายคือ เราอาจจะเจออะไรก็ได้ที่มันแย่เจอคนที่อาจจะแย่มากแต่อย่าเพิ่งโกรธเขาอย่าเพิ่งไปเกลียดเขาได้เปล่า เราย้อนกลับไปดูก่อนได้ไหมว่ากว่าที่เขาจะมาเป็นแบบนี้มันผ่านอะไรมาสังคมหล่อหลอมเขามาแบบไหนชีวิตมันกระทำอะไรกับเขามาบ้างอะไรเงี้ย เมื่อเราเห็นเราอาจจะรู้ก็ได้ว่า เฮ้ยความเลวของเขามันมีที่มา แล้วเราอาจจะให้โอกาสเขาเราอาจจะใจกว้างกับเขามากขึ้นก็ได้เราว่าการที่มีเพลงเพลงนี้อยู่ในหัวอยู่ในใจเนี่ยมันก็ ทำให้เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แบบ ไม่รีบตัดสินคน ไม่รีบด่าคนไม่รีบรู้สึกว่า สิ่งที่มันไม่ถูกใจเรามันผิดน่ะ มันทำให้เราอยู่บนโลกนี้ได้อย่างสบายใจขึ้น กับอีกเพลงหนึ่งก็คือ Let It Be ของ The Beatles คือ เราว่า เพลงอื่นๆอีกมากมายเนี่ยโดยฐานความคิดมันน่ะมันคือฐานความคิดที่ต้องการทำความเข้าใจคนอื่น แต่ว่า Let It Be เนี่ย มันเป็นอีกขั้นหนึ่ง <laughs> คือเราก็คงต้องยอมรับมั้งว่า คนบางคนน่ะมันเหนือความเข้าใจจริงๆอ่ะ เราไม่สามารถเข้าใจเขาได้อ่ะคือไม่ว่าด้วยอ่ะรู้อะไรก็แล้วแต่เราไม่สามารถเข้าใจเขาได้จริงๆก็คุยกันก็ทะเลาะกันอะไรเงี้ยเราคิดว่า ถ้าไปถึงขนาดนั้น ก็ไม่ต้องไปแบกรับ ความทุกข์ตรงนั้นไว้ก็ บางครั้งบางอย่างบางเรื่องในโลกนี้มันก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไป
คุณอย่าไปซีเรียสกับชีวิตมากไป มองดอกไม้ข้างทางบ้าง enjoy กับ life บ้างฝนตกมาก็ มันหน้าฝนน่ะคุณจะมาบ่นทำไมว่าฝนตกอ่ะ ต้อง enjoy กับมันบ้างไงมันเหมือนกับเฮ้ย วันนี้อากาศทำไมมันผิดปกติต้องดูรายงานอากาศให้เข้าใจว่ามรสุมมันเข้ามาน้ำมันถึงท่วมคือแล้วมันจะสวยงาม มันมีหนังสือเล่มหนึ่งของผมเนี่ยที่พูดบอกว่าเนี่ย human being body เนี่ยแต่มันเป็นงานถ่ายรูป เป็นกล้องจุลทรรศน์เนี่ยถ่าย เราไม่รู้เลยว่าหัวใจของเราเนี่ยน่ากลัว รูปถ่ายหัวใจรูปถ่ายของเลือดที่มันเข้าไปในหัวใจเนี่ยมันดูเหมือนหน้าปีศาจอะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้เส้นเลือดอุดตันเลยนะโอ้โหมันเหมือนดอกไม้บานมันเหมือนความงามอะ มันกลับกันเนี่ย สิ่งที่เลวร้ายสุดมันดูงดงามมากเลยในตัวเราแต่หัวใจเนี่ยมันกลายเป็นหน้าปีศาจเมื่อดูเข้าไปในรูปของนักวิทยาศาสตร์หรืออะไรต่างๆเหล่านี้คือนี่ไงถึงบอกว่าถ้าเรา รู้จักมองโลกแบบด้วยดวงตาที่เปิดกว้างไม่เชื่อในสิ่งที่คนอื่นบอกมาเนี่ยนะแล้วเรียนรู้จากตัวเองนะเราจะค้นพบหนทางของเราในการมองโลกที่เป็นของเราเองไง
ก็เหมือนกับธรรมชาติ บางหน้าบาง ช่วงเวลาก็ไม่ค่อยน่าดูเดี๋ยวก็เหลืองแห้งหมด สักพักก็เขียวมีดอกไม้สวยๆ
เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้หรอกไม่มีทาง แค่เอาที่มัน รัศมีที่เราอยู่และสัมผัสได้ เราเป็นแค่จุดเล็กๆจุดหนึ่งในโลกใบนั้นก็พอแล้วอะไรเงี้ย มีความสุขกับมันเถอะใน กรอบเล็กๆที่เราอยู่ไม่จำเป็นต้อง เวอร์ไวกว้างขวางขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้คนที่มันมองว่าโลกไม่น่าอยู่มันก็ไม่น่าอยู่แล้วพอมันเริ่มคิดมันก็เริ่มแล้ว ถ้าเราเริ่มมองว่าโลกนี้มันน่าอยู่มันก็น่าอยู่
อย่าลืมว่า บนโลกนี้เขาสร้างทุกสิ่งเพื่อหักล้างกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งดีเสมอ ถ้าโลกนี้มีแต่สิ่งสวยๆเลย เราจะมองไม่สวย เพราะ ไม่มีอย่างอื่นมาเปรียบเทียบ ถ้าโลกนี้มีแต่คนดีอย่างเดียวเลย ความที่เราสบายเกินไปเราก็จะไม่รู้ว่าลำบากเกินไป เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีสิ่งหนึ่งมาหักล้างเสมอเพราะฉะนั้น ประเทศไทยสังคมไทยสังคมโลกนี้ไม่แย่หรอก ไม่แย่ตราบใดที่เรายังออกจากบ้านได้แสดงว่าคนดีมันจะต้องมี 60% ขึ้นเสมอ อาจจะมี 40 หรือ 30% ที่ทำให้แย่บ้างแต่มันก็คือ ทำให้มาหักล้างเพื่อเกิดความสมดุลกันไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้น บางมุมที่มืดที่สุดหรือบางกองขยะที่รกที่สุด คนดีๆอาจจะมีใครทำแหวนตกไว้ก็ได้ ถ้ายังเห็นดอกไม้ ถ้ายังมองเห็นความชุ่มฉ่ำ คงยังมองเห็นใจมันเปี่ยมด้วยหวังดังใจ มีดอกไม้ชื่นชม
โลกดูเหมือนโหดร้ายไม่เป็นดังฝันดังเราใฝ่ มองไปที่ไหนดูมนขาดดอกไม้ชื่นชมเพราะดอกไม้แห้งเหี่ยว
เสียใจร้องเถิดร้องไห้ปลดปล่อยมันเสียจากใจ ฝนขาดฟ้าไปรอความหวังใหม่ ดินจะเปียกฝนอีกครั้ง
โลกยังสวยเสมอ ไม่เกินดังฝันดังเรา ใฝ่ ลมพาเกสรปลิวว่อนอีกไม่ช้ารอก่อนเกิดดอกไม้ชื่นชม
โลกดูเหมือนโหดร้าย ไม่เป็นดังฝันดังเราใฝ่
มองไปทางไหนดูมนขาดดอกไม้ชื่นชมเพราะดอกไม้แห้งเหี่ยว
เสียอาจเสียใจ ร้องเธอร้องไห้ปลดปล่อยมันเสียจากใจ ฝนขาดฟ้าไป รอความหวังใหม่ดินจะเปียกฝนอีกครั้ง โลกยังสวยเสมอ ไม่เกินเราฝันเกินเราใฝ่ ลมพาเกสรปลิววันอีกไม่ช้ารอก่อนเกิดดอกไม้ชื่นชม
ลมพาเกสรปลิววันอีกไม่ช้ารอก่อนเกิดดอกไม้ชื่นชม ลมพาเกสรปลิววันอีกไม่ช้ารอก่อนเกิดดอกไม้ชื่นชม ลมพาเกสรปลิววันอีกไม่ช้ารอก่อนเกิดดอกไม้ชื่นชม ลมพาเกสรปลิววันอีกไม่ช้ารอก่อนเกิดดอกไม้ชื่นชม
ลมพาเกสรปลิววันอีกไม่ช้ารอก่อนเกิดดอกไม้ชื่นชม
เวลาที่ผมถ่ายรูปรูปหนึ่ง ไม่ว่ารูปนั้นจะเป็นรูปอะไรก็ตาม ก่อนถ่าย ผมมักจะเดินไปรอบๆมองหาตำแหน่งดีๆพยายามเลือกถ่ายมุมที่ดีที่สุด เพื่อให้รูปนั้นออกมาสวยที่สุด คงจะดีเหมือนกัน ถ้าหากผมสามารถมองสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตทุกๆวันของผม ให้เหมือนกับวิธีการที่ผมใช้ถ่ายรูป